สวัสดีครับทุกท่านด้วยกัน วันนี้ก็ กลับ มา เยี่ยมเยือน สถานที่เดิมนะครับ ที่บริษัทร้อยแปด ก็เป็นสวนที่ผมได้ ทำการ ปลูกไว้นะครับมีต้นข้าวพุงข้าวโพดต่างๆนานานะครับ วันนี้ผมก็จะ ผมไปหนึ่งเดือนแล้ว ออกจากตรงนี้ไปหนึ่งเดือนแล้วแต่แต่แต่ทีนี้ผมก็กลับมาคือว่า ผมอยากจะมาเห็นอ่า สิ่งที่ผมทำไว้ ตอนนี้ก็โอ้โห ไม่เหลือแล้วครับ ไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่กระบุงกระโพดก็ไม่เหลือสักฝาก นะครับแต่ ยังเหลือสิ่งที่ผมต้องการอยู่ ขอบคุณมากๆครับที่ไม่เอาผมไป เออ เดี๋ยวจะพาเข้ามาดูนะครับบ่อปลา ไม่ทราบว่า ปลายังอยู่ดีไหม หรือว่า โอ้โหมองจากสภาพแล้ว ไม่น่าจะเหลือแล้วครับ อืม นี่ สงสัยไอ้พวก ตัวเงินตัวทองจะเข้าเต็มไปหมดแล้วไม่มีใครมาดูแลเลย นี่ต้นมะนาวนะครับเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหดกมาก นะครับเดี๋ยวนี้ก็ เนี่ยมีแต่ป่าครับหรือถ้าป่าไอ้ตรงนี้ก็เลี้ยงอ่า ปลาลูกคอกไว้อะไรไว้ก็ไม่เหลือแล้วครับ ไอ้ตรงนี้ก็แถวนี้ก็จะเป็นในพวกอ่า ฟักทองนะครับก็ ก็เหลือแต่เครือแล้วล่ะ พูดง่ายๆไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูข้างในดูที่รกโอ้ย สิ่งที่ เห็นอยู่นี่คือรกหมดครับผมไม่มีอะไรเลย ต้นมะเขือต้นอะไรก็ไม่โตนะครับไม่เหลือสักอย่าง แต่ว่าต้นกล้วยเนี่ยเริ่มโตแล้ว นะครับนู่นก็มีอีกอ่าต้นกล้วย นี่มีร่องรอยการเข้ามา นี่นะครับมีร่องรอยการเข้ามา อืมดูจากร่องรอยแล้ว ก็อืม ไม่น่าจะ นี่แหลกหมดเลยนี่ อืมไม่รู้ว่ารอยคนหรือรอยจระเข้ มองแล้วไม่น่าจะเป็นรอยไอ้ตัวเหี้ยหรอก น่าจะเป็นเหี้ย มนุษย์นี่แหละ ครับผม นี่บวบที่ปลูกไว้ <laughs> ไอ้ลูกนี้ไม่มีใครเอานะครับ <laughs> สงสัยมันจะพิการ เออ ไม่เหลืออะไรก็ไม่เป็นไรครับเพราะไม่ได้อยู่ก็ ประมาณนั้นแหละครับ ไม่มีนะครับ จะมาหา ฟักทอง สักลูก ก็ไม่น่าจะมี เพราะผมไม่อยู่แล้วก็คงไม่มีใคร มาดูแลนะครับ แต่สำหรับไอ้พื้นที่ที่เป็น ร่องเป็นอะไรที่ ทำไว้นี่ก็ ดีนะครับนี่นี่ดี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 แต่ก็ เนี่ยมีกบโดดลงไปด้วยโอ้โหไม่ธรรมดา นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็ให้อยู่ไปใครกินก็กินไป เออ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้อยู่แล้ว นี่ หักไปหมดแล้วเนี่ยกระพุ้งข้าวโพดไม่เหลือสักฝัก เออไม่มีสักฝักนะครับข้าวโพดเนี่ย เออไม่เหลือสักฝัก ไม่มีให้กินเลย ก็ไม่เป็นไรครับคนอยู่เขากินไป ไอ้เราไม่อยู่ก็ไม่ได้กิน ก็ว่ากันไป แต่ก็ยังเหลือไอ้พวกไอ้ผ้าเขียวเนี่ยครับแต่ว่าจะเก็บไปก็ไม่รู้ยังไงไอ้นี่มีลูกแล้วนะครับเนี่ยไอ้ลูกกระเจี๊ยบเนี่ย อ่าแต่ทีนี้มันก็คล้ายๆว่าอ่าป่าไม้มันคลุมนะครับ นี่มีลูกเยอะแยะเนี่ยหลายแต่ทีนี้ป่าไม้มันคลุมไว้ มันก็เลยไม่โตนะครับอืมนี่ นี่ก็ยังมีฝักให้เห็นอยู่นะครับ แต่ก็ไม่มีแล้วละ ฝักรีบไปเฉย อืม สำหรับบ่อนี้ผมก็ได้เลี้ยงอ่า ปลานะครับมีปลาช่อนปลาดุกปลาหมอปลากระดีปลาไหลมีทุกปลานะครับ อยู่ในเนี้ยผมเลี้ยงไว้มีทุกปลา แต่ปัญหาคือว่า ผมไม่อยู่เนี่ย น้ำแห้งหมดเลยครับนี่ นี่ เห็นดินเลยเนี่ย น้ำแห้งหมดนะครับ น้ำแห้งหมด ก็ยังมีบ้างยังมีเหลือบ้างไอ้ตัวไหนที่มันยังอยู่ก็ให้มันรอดไปแต่คงจะ รอดได้ไม่นาน อาจจะมีเอ่อพวกไอ้ตัวเหี้ยตัวอะไรมากินมันแล้วหรือว่าคนที่อยู่ในนี้เขาก็จะเอาเบ็ดมาใส่ นะครับ ผมไม่โกหกนะครับนี่ดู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 บวบลูกนี้โอ้โหใหญ่มาก โอ้โห บวบลูกนี้ใหญ่มากครับผม นี่ โอ้โหใหญ่มาก นู่นครับมีบวบแห้งด้วยนะนู่นน่ะ อ่า เห็นไหม นะครับบวบแห้ง อ่า หนึ่งเดือนนะครับที่ผมไม่อยู่ แต่ก็ยังมีลูกเล็กลูกอะไรอยู่ แต่ปลาไม่มีแล้วครับเงียบ ไม่มีปลา สงสัยจะหมดแล้วล่ะครับ ไม่เหลือแล้ว ทั้งคนบ้างทั้งอ่า ตัวเงินตัวทองบ้างนะครับ เพราะไม่มีใครดูแล ไอ้คนที่อยู่ก็กินอย่างเดียวนะครับไม่ได้ดูแลอ้าวดูทางนู่นนู่นนู่นดูดิเตียนลุ่มเลยนะนะ อ่า ดูทางนี่แหละเตียนให้ลุ่มไปหมดนั่นนะ เออเลาะไปนู่นนะ ทางนี่เตียนลุ่มครับ อืม นี่นี่โอ้ย ดูนะครับ น้ำน่าจะเหลือสักประมาณสัก คืบเดียว นะครับแต่ก็ยังมีปลาอยู่เล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่น่าจะมีแล้วล่ะ อืม ไม่รู้จะพูดยังไง ก็ไม่ได้อยู่แล้ว ไอ้นี่ต้นเอ่อ อ่า ผักสะแยงนะครับผักขะแยง นี่นี่นี่ ที่ปลูกไว้ เยอะนะครับนี่ก็มีเนี่ยเนี่ยผักขะแยง ผักขะแยงนั่นเนี่ยเนี่ยปลูกปลูกปลูกไว้เนี่ยอืม แต่ก็ ไม่ได้กิน กะว่าจะกลับแหละ อ่า นี่ครับก็ ไม่มีอะไรที่จะ พูดมากไปกว่านี้ คือว่าสิ่งที่ปลูกไว้อะไรไว้มันก็ไม่เหลือแล้วนะครับนี่ นี่ นี่มาแกะดูแล้วนี่ไม่มีเม็ดอ๋อ สงสัยจะมดเอ่อพวกหนูพวกอะไรมากินละ นะครับนี่ก็ยังเป็น